ร้านผมก็ปิดช่วงประมาณ6 โมงนะครับ6 โมง1 ทุ่มนะครับ ลูกค้าที่ อยากจะนัดมาดูรถดึกๆอะไรเงี้ยครับแจ้งผมมาก่อนได้นะครับ125ลม เอาแล้ว ผมว่าเหมือนฝนจะตกแล้ว โอ้โห เฮ้ยฝนตกหรือเปล่าเนี่ย งานแล้วโอ้โหลม เขาบอกพายุจะเข้านะครับจริงหรือเปล่าเนี่ยผมว่าน่าจะจริงแล้วมั้งเนี่ย นะครับ นี่ ป้ายนี้นะครับ ติดตามกันได้ครับ ดูบรรยากาศ เนี่ย งานแล้วเราเร่งไปเรา